ดีครับอยู่กับรายการ jeajea pro gamer นั่นเองนะครับเพราะเราไม่ได้ลงคลิป ไม่ครับมาหลายวันแล้วนะอ่ะโอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ โอเค เออพวกอันเนี้ย ก็คือ หนึ่งจุดห้าจุดเก้าสิบ หรือ หนึ่งจุดหกจุดศูนย์ ของเรานั่นเองนะตอนนี้ผมกำลังเป็นหวัดนะ ก็ไม่ต้องสนใจมันนะอ่าโอเคมันจะ พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะโอเค ก็ขออภัยด้วย นะนะมันจะมีของเพิ่มนะนะเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ย นะ guardian เนี่ย guardian นะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าผมเป็น โหมดไอ้นี่ล่ะ นะฮะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น เนี่ย นะโอ้โห แบบมันยิงลำแสงใส่เราเลยอะดู โอ้โห เจ๋งมาก ถ้าพวกเรา เปลี่ยนเป็นโหมดชีวิตรอดถ้าเราเปลี่ยนเป็นอมตะล่ะ มันก็จะไม่ทำอะไรนะฮะอ่าโอเค เนี่ยบล็อก บล็อกพวกเนี้ยเนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนจากบล็อกอะไรนะฮะเขาไม่ได้เปลี่ยนเลย เขาเพิ่มมาเองนะฮะอ่าโอเค เนี่ยอันนี้นะฮะก็มาใหม่นะฮะอ่าโอเคแล้วก็อันนี้ด้วย มันจะ drop จาก guardian นะฮะอ่าโอเค มาเลยฮะมาเข้าเรื่องของพวกเรากันเลยสิ่งที่พวกเรารอคอยนั่นเองนะ นะ นี่ไงสิ่งที่พวกเรารอคอย นะ นะโอเค ตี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 ต่ำนะอ่ะโอเค ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างนะฮะอ่ะโอเค นะเออมันจะเป็นหลุมนะฮะถ้าพวกเราตีนะโอเค ถ้าพวกเราเปลี่ยนเป็นโหมดชีวิตรอดล่ะใครว่าไม่ลอยนะฮะเพื่อนผมบอกว่ามันไม่ลอยในอมตะถ้าเราเปลี่ยนเป็นชีวิตรอดล่ะเดี๋ยวนะฮะ setting นะ เนี่ยใครว่าไม่ลอยอะเดี๋ยวมาดู นี่ล่ะ มันจะต้องไป ทางหนึ่งซะแล้ว เอือนี่ไง นี่ไงใครว่าไม่ลอยครับนั่นไง โอเคโอเคโอเคนี่ไงมันลอยมาค่อยสูงนะฮะอ่าโอเค ก็มันยังบั๊กอยู่นะฮะโอเคมันยังบั๊กอยู่ โอเค นะฮะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ jeajea pro gamer นะวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ข้าจะไปบุกเมืองทำเมืองเลย